นะครับม้วนเส้นม้วนขึ้นมาอย่างนี้สองรอบแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับม้วนแล้วไงโหมันไฟแรงเริ่มแรงแล้วครับ เริ่มสวยแล้วครับ นี่โอ้โห บางคนนะครับ ถ้าเราตักเร็วเกินไปเส้นมันก็จะไม่เหนียวนะนี่ผมจะบอกก่อนนะบางคนเอาไปนะครับนี่เป็นทริคนะ อยู่ที่คนนะครับขัดคนทำนะครับ เหมือนคนทำกับข้าวเลยครับ คนเจียวไข่อะนะครับ ไข่ก็เหมือนกันนะครับ แต่เวลาไปเจียวทำไมเจียวมาไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนทำกับข้าวนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีทริคเล็ก ๆ นะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับทำทุกวันเดี๋ยวจะรู้เองครับมันต้องทำยังไงเนาะโอเค อันนี้ได้แล้วหนึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจีนะครับ เราจะมาจับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปม้วนนิ้ว นี่ครับ ผมบีบแค่ครั้งเดียวนะ อยากจะดูว่าความเหนียวมันเหนียวแค่ไหนนะเนี่ยดูนะครับ ว่าเขาเหนียวขนาดไหนนะเส้นนะครับ เหนียวมากๆนะ ผมจะบอกให้นะครับแล้วก็ใสมากๆนะ อันนี้เป็นแบบรูเล็กนะ ไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ผสมน้ำนะ คือบีบครั้งเดียวก็คือจบเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดับแก๊สไปก่อนเปลืองแก๊สนะครับ นี่ทำเองกินเองนะครับ ดูเส้นนะครับ ก็ปกติลูกค้าประจำอะครับ ชอบสั่งไปทานกันเนาะก็ บางคนนะชอบสั่งไปทานกันนะครับ โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมีอาชีพนะครับ เอาไปทำขายลองขายดูนะครับ มีความคิดนะ หรือจะเอาไปทำเสริมนะครับ ร้านส้มตำนะครับ บีบเส้นสดนะครับ ขายเป็นชุด ไปกินกับส้มตำนะครับ แยกต่างหากก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดู
ซ้ำหน่อย
นี่คือน้ำยาปลาช่อนนะครับ นี่ที่บอกว่านี่อาส่งมาจากหล่มสักนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวต๊อปไปเดี๋ยวไป ครับ สวัสดีครับเอายัง ก็นะครับ น้ำยา ดูน้ำยานะครับ น้ำยาปลาช่อนนะเดี๋ยวราดเลยนะครับ มาจากหล่มสักนะครับ ของโปรดเลยนะ หากินยากเหมือนกันนะน้ำยาปลาช่อนเดี๋ยวนี้มัน ถ้าเราไม่ทำทานเองอ่ะเราไปทำ ตามร้านอ่ะมันหายากไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทับทิมปลานิลอย่างเงี้ยนะครับ มันก็หาทานยากจริงๆแหละนะครับ แล้วดูเส้นนะโหแบบผมชอบมากๆเลยนะครับ โหเดี๋ยวมันต้องมีผักเคียงด้วยนะครับ
อือฮึ
ต้องใส่ผักด้วยนะครับ ดูนะครับ ถั่วนะครับ นี่ครับ ก็ แล้วฝากไว้สุดท้ายนะครับ สุดท้ายฝากไว้หน่อยนะครับ ก็สำหรับคนที่ทำขนมจีนอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่ได้ใช้เครื่องอัตโนมัตินะ ไม่ได้ใช้เครื่องไหลนะครับ ผมมีแป้งหัวเชื้อที่อยากจะขายให้นะ อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ เป็น ผมทำมาเนี่ยครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าพวกคุณเปิดใจนะครับ อยากจะพัฒนาคุณภาพเส้นนะครับ ไปแข่งขันในตลาดนะครับ ก็ยินดีนะครับ แป้งหัวเชื้อของเรานะครับ ผมการันตีได้นะครับ ถ้าเอาไปผสมแล้วเหนียวแน่นอนเหนียวขาวใสขึ้นมานะครับ ขาวอาจจะไม่ขาวอ่ะแต่ว่าใสเหนียวขึ้นแน่นอนนะครับ แป้งหัวเชื้อของผมนะครับ ส่วนใครที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องมาซื้อของผมนะครับทำดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาซื้อนะครับสำหรับคนที่ คิดว่า อยากจะเข้าไปแข่งขันในตลาดนะครับ อยากจะไปสู้กับเขาในตลาดนะครับ ที่ว่ามีการแข่งขันสูงๆนะ ก็แนะนำนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับ มาคุยราคากับผมได้อ่ะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ